มาเที่ยวสมุทรสาคร มาเที่ยววัดดังในตำนาน วัดโกกกากนั่นเอง อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนเลยนะเจ้าค่ะ เราจะพามาชมอุโบสถหลังใหม่ มีทั้งหมด สาม ชั้น ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะเจ้าค่ะ ท่านใดมีจิตศรัทธาสามารถร่วมสร้างบริจาคได้จ้า ก่อนที่ไปชั้น สาม เพื่อชมอุโบสถไม้สักทอง แล้วก็สกายวอล์คน้องหญิงขอไหว้พระขอพร หลวงปู่วัดกกกากก่อนนะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปในอุโบสถหลังเก่า ซึ่งอยู่ใต้อาคารหลังใหม่นั่นเองเจ้าค่ะ น้องหญิงจะมาไหว้ขอพรหลวงปู่วัดกกกาก ซึ่งมีตำนานเล่าขานมาอย่างช้านาน น้องหญิงขอรับประวัติพอสังเขปนะเจ้าค่ะ พระประธานในอุโบสถคือหลวงปู่ดำใส่แว่น เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ที่หมู่บ้านกกกาก เกิดโรคตาแดงระบาด ชาวบ้านจึงมาสวดมนต์ขอหลวงพ่อให้หาย ปรากฏว่าหายทั้งหมู่บ้าน จากนั้นชาวบ้านจึงนำทองมาปิดที่ดวงตาหลวงปู่ เจ้าอาวาสวัดเห็นว่าไม่เหมาะสม จึงนำแว่นดำมาใส่ จึงเป็นตำนานหลวงพ่อใส่แว่นจนถึงทุกวันนี้เจ้าค่ะ หลังจากไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องนิงจะพาเพื่อนๆไปชมอุโบสถหลังใหม่นะคะ อยู่ชั้นสามเจ้าค่ะ ไปชมกันเลย อันนี้บันไดชั้นสองนะเจ้าค่ะ จะเป็นบันไดพญานาคจ้า ต่อไปน้องนิงจะพาขึ้นบันไดไปชั้นสามนะเจ้าค่ะ ชั้นสามจะเป็นบันไดไม้สักนะเจ้าค่ะ อาคารก็เป็นไม้สักทั้งหลัง ตอนนี้ยังสร้างยังไม่เสร็จ ขอบอกว่าสวยงามมากจริงๆเจ้าค่ะ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก จะบอกว่าเสาสักทองเขาใหญ่มากจริงๆเจ้าค่ะ ลวดลายไม้สัก ร่วมสมัยไทยพม่า เข้ากันได้ดีมากเลยเจ้าค่ะ มาดูที่สกายวอล์กกันบ้างนะเจ้าค่ะ อยู่บริเวณชั้นสามอุโบสถหลังใหม่ ของวัดกกกาก สามารถมองเห็นเมืองสมุทรสาคร มาดูเรือข้ามฟากจากเมืองสมุทรสาครมาวัดกกกาก นี่คือแม่น้ำท่าจีนนะเจ้าค่ะ วิวของที่นี่สามารถมองเห็นปากอ่าวสมุทรสาครได้ด้วยนะ จะบอกว่าสกายวอล์คที่นี่ไม่ใช่กระจกนะเจ้าค่ะ เป็นไม้ระแนงนะเจ้าค่ะ เราจับเป็นเหล็ก ระแนงทาสีแดงเพื่อถ่ายรูปให้โดดเด่น ถ้ามาช่วงเย็นๆจะสวยงามมากเจ้าค่ะ ใครมาสมุทรสาคร แนะนำเลยนะเจ้าค่ะ มากราบหลวงปู่วัดกกกาก ถ่ายรูปคู่กับอุโบสถ ไม้สักทองทั้งหลัง และมาถ่ายคลิปที่สกายวอล์คไว้ลงโซเชียล เข้ากันได้ดีมากเลยเจ้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า